สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน พระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ตอนนี้เป็นคำพิพากษาพยากรณ์จากเยเรมีย์ถึงชนชาติโมอับในบทที่ สี่สิบแปด ในบทที่ สิบเก้า ถึงอัมโมนและเอโดม เยเรมีย์บอกว่าโมอับเป็นคนที่หยิ่งผยองและเต็มไปด้วยความรุนแรง เขาเตือนว่าที่ดินของพวกเขาจะถูกทิ้งร้างและจะถูกจับไปเป็นเชลย พระเจ้าเกลียดชังความจองหองและรุนแรง ผู้เย่อหยิ่งและรุนแรงจะถูกลงโทษ เราควรถ่อมใจและหันไปหาการให้อภัยจากพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าเกลียดชังความชั่วและการกบฏ ผู้ที่หันหนีหรือไม่พึ่งพระเจ้าจะถูกลงโทษ เราควรจะหันหาพระเจ้าพระผู้สร้างด้วยการกลับใจใหม่แสวงหาการให้อภัยจากพระองค์ ขอให้เราเข้ามาใกล้ชิดไม่ใช่ไกลห่าง นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ